เจ้าข้าเอ้ยความรักเข้าตา เสน่หาของเธอบาดใจ
เฮ้ย
เอาไม่ร้อง
มากันคนละคณะ
อยากเจอ คน เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่
บอก เฮ้ย บอกแล้วให้หาละนาดประจำมา
เรามัดไปแล้ว
ห้องนี้เอง บอกเลยนะอย่าเพ่งพ่านไปมาเพราะว่าเวลาฉันนอนฉันชอบแก้ผ้านอน
หน้าห้องคุณที่เขียนว่าที่นี่หมาดุเหรอครับ
แล้วมันกรงหมา
อ๋อ
อย่าขย้ำแม่งคอขาดนะมึง
เขาเดินไปเป๋ โอ้โห กูนี่ไม่เข้าใจเลยว่ะแก้วมึงทนได้ไงวะ ตะกอบนี่ดูถูกถากถางจนอย่างนั้นเหม็นสาบอย่างนี้ กูนี่ไม่ชอบเลย
เออ มันก็เป็นปกติอะเพื่อนเข้าใจไหมคนรวยเขาก็คงอยากให้ลูกสาวเขาเนี่ย ได้มีแฟนที่ฐานะเท่าเทียมกันอะไรเงี้ย
คุมถุงชนนี่หว่าอย่างเงี้ย
แต่ว่าเราเป็นคนจนใช่ไหมสิ่งเดียวที่เราจะเอาชนะใจเขาได้ก็คือความดีเพื่อน
มันช้าไปในการที่จะเอาชนะตะกอบได้นะมึงคอยดูคืนเนี้ยกูจะขึ้นหาซ่อนกิ่งนะ
ฮะอะไรนะพูดว่าอะไรนะ
เอ้ยเปล่า อะไร ไม่ได้พูดอะไรนะ
จริงๆเลย
นอนนอนนอนนะ
มีเมียแล้วยังไม่เลิกอีกนะนิสัยแบบนี้
ไม่มีในเรื่องไม่มี
เรื่องจริงนะ
มึงบอกให้พี่คนนั้นเขาไปนั่งที่อื่นได้ไหม
ทำไม
เขาอยู่ตรงไฟกูกลัวว่ะ หน้าเขียวจะมึงดูดิ
อย่าไปมองเขาสิ
เฮ้ย
และตอนนี้ไอ้กล้วยไอ้กวงก็หลับแล้ว
ยัง มันเพิ่งรับตังค์เสร็จยังไม่เห็นเลย
มานอนมานอนนะ
กูเพิ่งไปซื้อของมากินกลางคืน
เขาเตรียมของกินมาให้เยอะแยะเลย มานี่มานอนก่อนเลยเลย นอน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  นอน
มึงปลุกกู
ไม่ได้ปลุก นอน ขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านเจ้าของรางวัล
ดูสิเนี่ย ดูท่าทางแล้วไอ้กล้วยเนี่ยมันคงจะชอบน้องชอบกลิ่นมากเลย ไม่ได้ ถ้าเราเผลอเนี่ยนะไม่ทันไอ้กล้วยมันแน่ๆ ไอ้กวงเนี่ย มันคงไม่ได้ใส่ใจสนใจอะไรมากมายหรอก เดี๋ยวไปหาน้องซ่อนกลิ่นดีกว่าไปทำความรู้จักทำความคุ้นเคยให้มากกว่านี้ เสร็จไอ้กล้วยมัน
เจ้าข้าเอ้ยความรักเข้าตา เสน่หาของเธอบาดใจ
เอาไม่ร้อง
มากันคนละคณะ
อยากเจอ คน เอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่
เฮ้ย
อืม
กูบอกแล้วให้หาละนาดประจำมา
อืม
โอ้โห เฮ้ยโอ้ละเมอที่ไอ้เนี่ยอยู่วัดมันก็ละเมอนะเนี่ย
อืม อืม อืม
อยู่วัดมันก็ละเมอนะพอตื่นขึ้นมาของเต็มกระเป๋าเลย มันละเมอเพ้อพก
คนละภพกัน
เปล่า เขาจะนอนเป่าเหี้ยอะไรเนี่ย วัดวอดเป็นแวดอยู่นะ
มันก็เป่าเพลงมันนะที่
หายากกับพวกมอไซค์ค่ะ
มอไซค์ไหนแล้วกูตกใจนึกว่ารถไฟผ่าน
ทีนี้เป่าหรือทีเจ้าข้าเอ้ยเงียบกริบ
เฮ้ย มึงเป่าเบาๆดิมึงเป่าดังมันก็ตื่นนี่ เบาๆดิ เออเบาๆ ทรมานไม่ฉาก ทรมานไหม
แล้วเขาก็ไปดูว่าเรียกใคร
เรียกมึงแน่
อ๋อเรียกผัว
เดินไปทำไม
เรียกใคร
เขาเรียกน้องแบงค์
ไปแล้วไปกันพร้อมสามคนเลยนะ
เฮ้ย
ไม่ได้
ขอบคุณนะครับรางวัลด้านหน้าเวที
กูจะมาเอาเชือกไม่เกี่ยวกับกูเดินไม่ได้กูเดินสิ
ขอบคุณครับ
เวรกรรม ไอ้คนเห็นเสือกไม่ได้ ไอ้คนได้เสือกหลับ
ขอบคุณครับ
น่าเสียดายนี่ ทำแม่กูนั่งโต๊ะนี่กูได้โชคเลยคืนนี้
แล้วแม่ไปไหนอ่ะ
นั่งเสือข้างนอกเลย บอกให้เอาตังค์มาเยอะๆก็ไม่เชื่อบอก
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
เปียของไปหมดแล้ว
อืม
ยังจะเต้นอีกเลย
เฮ้ยใครตื่นมาช่วยกูแกะเชือกดิ
อืม
ขอเท้าหน่อยต้องเอามาผูกไว้ไอ้พวกนี้มันจน
อืม เฮ้ย
มาก่อน
ด้วยความฉลาดของเจ้ากวง
โอเยโอโอเย โอเยโอเยโอโอเย โอเยไอเบลโอเยไอเบล โอเย โอเยโอเย โอเล โอเล รางวัลผิดคน บางวันไม่ก็เอาเลย
เมียไปทำบุญ
โอ้โห
ไอ้จังไร
ก็ด่าแบบเหมือนพิจิตรเลย ดูดิ เรามัดไปแล้ว รักทั้งคู่
เกลียดกูมั่งก็ได้ ชอบบอกกินถึงเช้าใหม่
มันไม่หลับซะด้วยนะ
เหมือนไอ้นี่จะรู้เก่งใหญ่เลยครับ เฮ้ย
ดึงแล้วต้องมาสิอย่าดื้อ
ด้วยความฉลาดของเจ้าแก้ว
เฮ้ย
มาคล้องที่เท้าของเจ้ากวงไว้ยังอยู่มาโอ้โห
มึงไปไหน ไอ้น้อง
เฮ้ย
ไอ้น้องต้องกินกู
ยังอยู่
เฮ้ย
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่
รู้มาก ฉลาด เดี๋ยวมึงเจอกู
เจ้ากล้วยถอดเชือกที่คอไปคล้องคอไอ้กวงไว้
มึงไม่ได้เป็นอะไรหรอกมึงอะกวนต้นตีน ไอ้แก้ว มึงจะไปหาต้นตีนกู
เฮ้ย